สวัสดีค่ะ อิงจาก Thailand Pool Table นะคะ วันนี้อิงพามารู้จักร้านของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตนะคะ ชื่อว่า Phuket Pool Tables ค่ะ Phuket Pool Table นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเส้นศรีสุนทรที่จะมุ่งหน้าไปทางเชิงทะเลนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเส้นหลักติดถนนใหญ่เลยค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่นี่เขามีสินค้าอะไรกันบ้าง มาดูในโซนนี้กันนะคะ ในโซนนี้นะคะเราก็ display ตัวเกมที่ชื่อว่า shuffleboard ค่ะ แล้วก็โต๊ะฟุตบอลค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะพูลค่ะ โต๊ะพูลของเรานะคะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายดีไซน์นะคะ เพื่อให้เหมาะกับบ้านของลูกค้าหรือว่าความชอบส่วนตัวของลูกค้าของเราเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของ โต๊ะพูลสไตล์ rustic modern หรือที่นิยมกันมากในช่วงในพื้นที่ภูเก็ตนะคะ ก็คือโต๊ะพูลชนิดกลางแจ้งค่ะสำหรับโต๊ะพูลที่ display อยู่ณตอนนี้นะคะ เป็นโต๊ะพูลสไตล์ rustic ค่ะ เน้นการโชว์เนื้อไม้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ของขาที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับรุ่นที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ คือโต๊ะพูลรัสสันรุ่น Victory ค่ะ ขนาด เก้า ฟุต ที่ใช้สำหรับการแข่งขัน World Tournament ค่ะ ในส่วนทางนี้นะคะเราก็จะมีสินค้า Accessory จัดจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชอล์กเป็นลูกบอล เป็นหัวคิว หรือเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะคะ ทางเราเนี่ยก็จะมีเตรียมเอาไว้ให้ลูกค้าครบเลยค่ะสำหรับในโซนนี้นะคะ เราก็จะมีไม้คิวจัดจำหน่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้คิวสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเล่นพูลใหม่ๆนะคะ หรือบาร์ร้านอาหารโรงแรมเนี่ยเราก็มีจัดจำหน่ายในโซนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้เกมพินบอลค่ะ ตู้เกมพินบอลของเรานะคะ เป็นตู้เกมนำเข้าจากอเมริกาลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีธีมหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Star Wars Godzilla หรือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่ทุกคนจะต้องรู้จักแน่ๆเลยค่ะ เรามีตั้งแต่รุ่น Pro Premium แล้วก็ Limited Edition นะคะ สนใจตัวไหนเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ในส่วนทางนี้นะคะ เราก็มีตู้เพลง jukebox ในค่ายของ Sound Leisure ค่ะ ซึ่งตู้เพลง jukebox เรานำเข้าจากประเทศอังกฤษลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รุ่นที่โชว์อยู่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Rocket นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ของโต๊ะปิงปองนะคะ เรามีจัดจำหน่ายอุปกรณ์ปิงปองไม่ว่าจะเป็นไม้ปิงปอง ทั้งแบบ indoor และ outdoor ลูกปิงปองหรืออุปกรณ์อะไหล่ต่างๆของปิงปองเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในมุมด้านนี้กันบ้างนะคะ เราก็มีเคสหรือกระเป๋าใส่ไม้คิวจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นในแบรนด์ของ Longoni Poison หรือ Predator ค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นชั้นไม้คิวนะคะ ที่เหมาะสำหรับมืออาชีพ และต้องการไม้คิวที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ เรามีจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็น Dufferin นะคะ Universal หรือว่า Q-Tech ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของกระดานปาเป้านะคะ เรามีกระดานปาเป้าทั้งแบบรุ่นคลาสสิกและรุ่นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นอกจากตัวกระดานปาเป้าแล้วอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกีฬาปาเป้าเราก็มีจัดจำหน่ายเช่นกันนะคะ ในโซนตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เกมอาร์เคดซึ่งร้านของเรานะคะ มีทั้งแบบจำหน่ายแล้วก็แบบให้เช่าค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเกมสนุกๆอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะคะแอร์ฮอกกี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ เหมาะกับร้านอาหารโรงแรม หรือว่าวิลล่า เอาไปเพิ่มความสนุกให้กับลูกค้าของท่านได้นะคะสำหรับท่านใดที่จะแวะเข้ามาชมสินค้านะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ Phuket Pool Table ถนนศรีสุนทร ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สวัสดีค่ะ
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.